ครับ
เบอร์สิบแล้วกัน
ครับตอนนี้เรามามารู้จักสส
อ่ะอ่ะอ่ะ
คนหล่อของเราครับชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่
ผมเป็นครูผมเป็นครูนะครับผม อันนี้เป็นพี่เต้
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เต้พักทางเรือใหม่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเบอร์สิบเนาะ
ใช่ครับ
ไปผมจะลง TikTok ไปเด้อที่ท่าน
วุฒิชัยผมลงเขต
ลง
11 เบอร์ 6 ครับผมพรรคทางเลือกใหม่ครับผม
ครับตอนนี้ อ่าเอ่อโดยภาพรวมมีนโยบายอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะอะเยอะไปหมดเลยมันอยู่ใน
เอาเอานี้นะเอาประเด็นประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญ
มันอยู่ใน TikTok อ่ะ
อ๋อ TikTok เอาคร่าวๆให้พี่น้องเอง
อยู่ใน TikTok ก็มีนโยบาย
ให้นักศึกษาราชภัฏ
ถ้านักศึกษาราชภัฏหรอ ถ้าเกี่ยวข้องกับนักศึกษาก็ค่าเทอมไม่ต้องจ่ายไง
จริงอ่ะ
เออ
ของแท้เลยนะเนี่ย
ค่าเทอมไม่ต้องจ่าย เพราะว่าเราหาเงินคอร์รัปชันมาซับซับแทน ค่าเทอมไม่ต้องจ่าย คือถ้าเกินสามหมื่นปุ๊บไม่ ถ้าเกินสามหมื่นต้องจ่ายเอง แต่ถ้าไม่เกินนะไม่ต้องจ่าย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
แล้วก็เด็กมหาลัยเนี่ย ตั้งแต่ปีหนึ่งไอ้ตั้งแต่มหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยต้องกินนมทุกคน
ฮะ
วันวันละกินนม
เหตุผล
เพราะว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เพราะตัวเล็ก ตัวเล็กคือผู้หญิงผู้ชายต้องตัวประมาณร้อยแปดสิบผู้หญิงต้องประมาณร้อยหกร้อยหกสิบห้าถึงร้อยเจ็ดสิบ
โอเค โอเค
เพราะตัวเล็กไง
New Generation โอเคครับ
เออตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก หลังจากนั้นก็มีนโยบายอวกาศไง ก็ก็จับฉลากไงปีปลายปีนี้ได้ร้อยคน ปีหน้าพันคน ปีมะรืนหนึ่งหมื่นคน ไปไปดูว่าอวกาศมันเป็นยังไง อ่า ไปดูที่ระยะความสูงประมาณร้อยกิโลเมตร
ถ้าถ้าเครื่องบินไม่ได้สูงกว่าเครื่องบินอีก
เออ สูงกว่าสิบเท่า
ถามจริง
จริงครับ จริงครับ สูงกว่าสิบเท่า
แค่ของแท้ครับ
สูงกว่าสิบเท่าอวกาศ
ผมว่า ยังไง
อวกาศ
ผมขอเป็นคนแรกได้ไหม
แล้วส่วนไดโนเสาร์ก็บอกไปแล้วว่าจะสร้างสร้าง Jurassic Park ที่โคราชที่หนึ่ง
อ๋อกูไอเดียกูไอเดีย
นะครับ
ครับ
Jurassic Park นะครับ
ขอบคุณพี่เต้อ่ะอ่ะไม่ได้
แล้วก็ไอ้ที่รถยนต์รถยนต์เนี่ยไอ้รถติดก็จะไม่มีแล้วเพราะว่าต่อไปจะเป็นรถยนต์ลอยได้หมดแล้วนำเข้าเรานำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าลอยได้ทั้งหมด
ไปถ่ายรูปต่อแถวนะครับแถวเดียวนะครับ ซ้ายมือนะครับแถวเดียวนะ
เอาง่ายๆประเทศเปลี่ยนแปลงไปหมดทุกอย่าง
ขยับมาตรงนี้ครับ
นะครับ
ถ่ายรูป
เอ่อคนแก่ก็ดึงหน้าได้เดือนละสามพันบาท
ตายแล้ว ผมหกสิบกว่าแล้วต้องต้องดึง
เออ แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายที่ทำงานแล้วก็สามารถ
ถ้าจะลง TikTok ลงได้เลยนะลูกจะถามอะไรถามเลย
ได้วงเงินสองแสนไปปรับปรุงสภาพหน้าตาของตัวเอง เออ
โอ้
เออไปปรับปรุงนะฮะ
ของแท้เลยครับของแท้ครับชอบครับ
ผู้ชายจากเล็กก็กลายเป็นใหญ่ได้
อะไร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  อะไร
อวัยวะเพศ
ถามจริง
เจ๋งครับเจ๋งครับ
โอ้โห ชอบเลยครับเนี่ย
ชอบไหมครับชอบไหม
ชอบไหมชอบชอบมาก
คือมันจะได้ไม่เป็นปมด้อยไง เออไม่ได้ไม่เป็นปมด้อย
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออพูดไอเดียพูดไอเดียครับ
ก็เหมือนผู้หญิงเหมือนเหมือนผู้หญิงเนี่ยไม่มีหน้าอกใช่ป่ะปมด้อย
ตรงใจครับตรงใจ
ใช่
ถอดเสื้อออกมาก็บอกเป็นกระดานเนี้ยก็ไปไปปรับปรุง
ใช่ใช่
ให้มันมี
เออโอเคครับ
ไปปรับปรุงหมายถึงว่าผ่อนชำระนะ เออไม่ได้ให้ฟรีไม่ได้ให้ฟรี
อ๋อ
ไม่ได้ฟรี
ก็ก็ยังมีหวังมีความหวังอยู่
แล้วก็ให้วิดพื้นด้วย
เพื่อ
เพื่อออกกำลังกายให้แข็งแรงไงพอแข็งแรงเสร็จปุ๊บไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไง
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็คือนโยบายปั๊มลูก ปั๊มลูก
ทำไมต้องมีนโยบายนี้
อ่ะตอนนี้เกิดน้อยไหม
น้อยมาก
ผมก็ไม่รู้สิผม
เกิดน้อยมากเกิดน้อย
ใช่ใช่
ไม่อยู่
มากสามเท่า
ใช่
ถ้าเด็กเกิดน้อยมหาลัยเจ๊งไหม
เจ๋ง
เจ๊งมราชภัฏโคราชจะไม่มีคนเรียน
ใช่
เด็กโรงเรียนอนุบงอนุบาลหมดเลย
ใช่
คุณคงคุณครูเจ๊งตกงานหมด
ใช่
แต่ผมก็ตกงานเนี่ย
เออตกงานหมดไม่มีไม่รู้จะสอนใคร
เดี๋ยวลองลองส่องน้องๆดู
เพราะฉะนั้น เมื่อเราแข็งแรงแล้ว
โอ้โหเพียบเลยครับ
เมื่อเราแข็งแรงแล้ว เราก็ต้องมีลูก
ใช่
ก็คือคนละแสน คนละแสน
ให้ให้ให้เหรอหรือปล่อย
ให้ ให้เลยให้เลย คือเหมือนกับเป็นภารกิจอะการปั๊มลูกเนี่ยเป็นภารกิจของประชาชน
โอ้
หน้า
เป็น
ของแท้
โรงอาหาร
ภารกิจเป็น
เลยนะเนี่ย
โรงอาหารมอราชภัฏโคราชครับ
ภารกิจ หนึ่งแสนก็คือหมายความว่าลูกเกิดมาปุ๊บได้เดือนละห้าพันช่วยเลี้ยงลูกด้วย เดือนละห้าพันจนเรียนจบ จนเรียนจบ อืม แล้วก็พอเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บเราต้องการให้ประชาชนนอนวันละแปดชั่วโมง ก็คือเขาจะมีสัญญาณปอพอเตือน เตือนตอนประมาณทุ่มหนึ่งให้รีบกลับบ้าน แล้วตอนตีห้าให้รีบตื่น มาทำกันบ้านวันละสองรอบ
ชอบไหมครับชอบไหม
แม้
ชอบไหม
มาสองรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อมมดลูกไอ้ต่อมลูกหมากมันจะไม่ทำงาน
จะใช่
มันจะเป็นมะเร็ง
ก็เราแข็งแรงแข็งเราแข็ง
ใช่
เนาะอันนี้เรื่องจริงเนาะ
แรงไง
ใช่ครับถูกต้อง
คือเพราะว่าสมัยก่อนเรามีลูกกันประมาณสิบกว่าคนไงรุ่นยายอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เหลือคนสองคนเองอ่ะแล้วใครจะเลี้ยงคนแก่ อันนี้คือสมดุลของมนุษย์นะฮะ
ท่านแนะนำท่านสสท่านหน่อย
นี่ผู้สมัครสสเขตอะไร
ผู้สมัครท่านไหนครับ
เขตสิบเอ็ดเบอร์อะไร
ทนายทนายไม่ใช่เบอร์หกครับ
ชื่ออะไรครับ เบอร์หก
เบอร์หกโอเค
อยู่เขตไหนครับ
เขตสิบเอ็ดครับ
อ่าฮะ
เขตสิบเอ็ดจังอำเภออะไรหนึ่ง
อำเภอเสิงสาง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอตัวให้กับ
พันเรียนหลวงบุญมาก
ครับ
นักศึกษานิดนึง
ครับ
ครับผมอ่า
นะครับเดี๋ยวเขารอนาน
ครับครับครับผมใช่
ครับผมผู้สมัครครับครับ
อ่ะคุยคุยนิดนึง
ครับครับ